สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่อง ไม่ได้ยินก็ตลกได้ ไม่เข้าใจก็สรรเสริญได้ เป็นเรื่องราวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เมื่อไปพบกับชาลีแชปลินนะครับ ไอน์สไตน์เนี่ยก็ชื่นชมชาลีแชปลินมากเนี่ยเพราะสามารถทำให้คนดูตลกหัวเราะได้โดยที่ไม่มีเสียงพูดเลยนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ภาพเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันมาแต่ภาพเนาะแล้วก็เป็นเสียงเพลงนะครับ แต่ว่ายังอัดเสียงพูดไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาท่าทางจังหวะ คนก็ตลกชาลีแชปลินโดยที่ไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำนะครับ ในขณะที่ชาลีแชปลินก็บอกว่าผมนี่สิชื่นชมคุณมากกว่าสรรเสริญคุณเลยแหละ เพราะว่าผู้คนเนี่ยเยินยอคุณนะครับแล้วก็ชื่นชมคุณว่าคุณเก่งมากๆทั้งๆที่เรื่องที่คุณพูดเนี่ยไม่มีใครฟังรู้เรื่องเลย เพราะว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมก็จะแบบลึกล้ำมากควอนตัมฟิสิกส์อะไรแบบนี้นะฮะต่างคนก็ต่างชื่นชมกัน ผมได้อ่านเรื่องนี้แล้วก็เออจริงนะ วันนี้เนี่ยเราอาจจะอยู่ในวงการอาจจะอยู่ในธุรกิจหรืออะไรบางอย่างที่เราถนัดนะฮะมันก็ไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้อง perfect ในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเหมือนชาลีแชปลินไงเขามีข้อจำกัดในยุคนั้นของการที่ไม่สามารถอัดวิดีโอแล้ว record เสียงได้นะฮะเขาก็ยังสามารถประสบความสำเร็จได้ ในขณะที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยก็ไม่ได้พยายามทำให้คนทุกคนในโลกเนี่ยเข้าใจเขานะครับแต่เขามีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย มี purpose ในการ คิดค้นสมการในการคิดค้นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อทำให้วิทยาศาสตร์มันก้าวหน้านะครับ แม้ผู้คนจะไม่เข้าใจเขานะครับ แต่ก็สามารถจะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ผู้คนยอมรับได้ วันนี้สิ่งที่คุณทำนะครับก็เช่นกัน ถ้าเราไม่ได้คิดหรอกว่าใครจะเข้าใจเราหรือเปล่า แต่เรารู้ว่ามันมีประโยชน์ เรารู้ว่ามันดีนะครับ เดินหน้าทำต่อไปนะ ยังไงเนี่ยรับรองเราเองเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในวันหนึ่งแน่นอนครับ แล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีนะครับ